เก่งลายพราง เมินดราม่าขายแพง ขายหมึกย่างได้วันละแสนรวยจุกๆ ไม่ถึงเดือนขายได้วันละแสน กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์ หลังจากที่เก่งลายพราง หันมาจับธุรกิจใหม่ เป็นพ่อค้าขายหมึกย่าง ทำรายได้วันละแสนกว่าบาท แต่ก็มีดราม่าเกิดขึ้น เมื่อมีคนบอกว่าหมึกย่างราคา 120 บาทแพงเกินไป ขนาดของหมึกไม่สมราคา แถมค่าที่ก็ไม่เสียแต่ดันขายแพง ก่อนที่เก่งลายพรางจะมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับ และตอบประเด็นนี้ว่า แต่ละที่มันไม่เหมือนกัน มันอยู่ที่ความพึงพอใจมากกว่า ลูกค้าที่มาซื้อเขาโอเคไหม คนมาซื้อเขาไม่ได้พูด คนพูดไม่ได้มาซื้อ ฉะนั้นตนไม่ได้ซีเรียสว่าคนจะวิจารณ์ยังไง คนจะบอกว่าหมึกแพง น้ำจิ้มเปรี้ยว น้ำจิ้มหวาน วิจารณ์ได้ เพราะตนก็เป็นคนของสาธารณะ และร้านเปิดแบบสาธารณะ ไม่ได้เปิดขายเฉพาะเมียคนเดียว มั่นใจว่าของที่ตัวเองขายเป็นของที่ดี เกรดโอเค และน้ำจิ้มอร่อย ส่วนเรื่องรายได้ได้อยู่แล้ว ถ้าขายของไม่ได้อะไรเลยจะขายทำไม แต่อาจจะไม่ได้แบบเต็มๆ